I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูสบโอกาสได้โกงค่าตัวแรชฟอร์ดล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสบโอกาสที่จะสามารถเพิ่มค่าตัวมาคัสแรชฟอร์ดได้นะครับ หลังจากที่ในตอนนี้ตัวนักเตะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง โดยที่ตัวของแรชฟอร์ดถูกปล่อยให้กับแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานนะครับ และมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการขายขาดแรชฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย เนื่องจากตัวของแรชฟอร์ดไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือรูเบนอโมริม แต่ว่าหลังจากที่ย้ายไปลงบู๊ให้กับทีมของอูไนเอมิลี่นายใหญ่ของวิลล่า แม้ว่าตัวของแรชฟอร์ดจะยังสอยตะข่ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวของแรชฟอร์ดกลับโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าตอนที่ตกอับอยู่กับแมนยู และรวมถึงแสดงออกถึงความมุ่งมั่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดทำให้มีผลงานแอสซิสต์กับแอสตันวิลล่า และจากผลงานที่กระเตื้องขึ้นมาส่งผลให้ตัวของแรชฟอร์ดกลับไปมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวหลุดโผจากทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จากการประกาศรายชื่อขุนพลทีมสิงโตคำรามโผแรกของโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน และต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดทางด้านมิกบาวนักข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาระบุเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมว่า ในตอนนี้แมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะตั้งค่าตัวแรชฟอร์ดแพงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่เขามีฟอร์มที่ดีกับแอสตันวิลล่าและรวมไปถึงมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษแล้วด้วย ซึ่งมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของแรชฟอร์ดสูงขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านปอนด์หลังจากที่ตัวของแรชฟอร์ดถูกโทมัสทูเคิลเรียกตัวกลับไปติดทีมชาติ ซึ่งตอนแรกดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงต้องการที่จะขายแรชฟอร์ดในราคาที่ย่อมเยาประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่ามูลค่าของแรชฟอร์ดมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับและในตอนนี้ตัวของแรชฟอร์ดได้รับความสนใจจากทั้งวิลล่าและบาร์เซโลนาทีมในสเปนที่เชื่อว่าบาร์เซโลนาจะกลับมาล่าตัวแรชฟอร์ดอีกครั้งในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เพราะว่าการกลับไปมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษแสดงให้เห็นถึงมูลค่าที่สูงขึ้นของแรชฟอร์ดนะครับซึ่งมันก็จะเปิดโอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเรียกค่าตัวนักเตะที่สูงขึ้นได้ ขายได้ราคาเพิ่มอีกสัก สิบ ล้านปอนด์ก็ยังดีนะครับสำหรับในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดแต่ยังไงก็ต้องขายให้ได้นะครับจะได้นำเงินมาเสริมทัพแข้งใหม่ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูล็อกเป้าสี่กองหน้าเสริมทัพซัมเมอร์นี้ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางแผนดึงกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยมี สี่ รายชื่อเป้าหมายหลักตามรายงานข่าวล่าสุดแน่นอนว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงกำลังอยู่ในระหว่างสร้างทีมใหม่นะครับหลังจากที่ทีมต้องพบกับฤดูกาลอันน่าผิดหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับซึ่งทีมปีศาจแดงมีรัสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าหมายเลขเก้าคนปัจจุบัน ตัวของฮอยลุนเพิ่งยิงประตูแรกในรอบ ยี่สิบสอง เกมจากเกมกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับตามรายงานจากฟอร์เรียมเพทเทนเบิร์กนักข่าวคนดังของสกายเยอรมันได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สี่ ศูนย์หน้าที่เล็งไว้เพื่อเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นจะรวมไปถึงเด็กเก่าของรูเบนอโมริมด้วย โดยเป้าหมายแรกแน่นอนว่าจะต้องเป็นวิกตอร์โยเคเลสของสปอร์ติ้งลิสบอนคือศูนย์หน้าคู่บารมีที่ช่วยให้อโมริมประสบความสำเร็จอย่างสูงกับต้นสังกัดเก่าสปอร์ติ้ง นอกจากนี้ยังมีชื่อของอูโกเอกิติเก้ของไอทัชแฟรงก์เฟิร์ต เบนจามินเชสโกของแอร์เบไลซิก และวิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลีที่ตอนนี้ถูกปล่อยยืมตัวให้กับกาลาตาสรายใช้งาน โดยที่กองหน้าทั้ง สี่ คนนี้ล้วนแต่เป็นกลุ่มดาวซัลโวแถวหน้าของลีกยุโรปในฤดูกาลล่าสุดและมีรายงานว่าอาร์เซนอลและเชลซีสองทีมร่วมลีกก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของเบนจามินเชสโกและวิกเตอร์โอซิเมนตามลำดับโดยที่ตัวของเบนจามินเชสโกตกเป็นข่าวกับทัพปืนใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับแต่ตัวนักเตะเลือกที่จะค้าแข้งในเยอรมันต่อไป โดยที่ในฤดูกาลนี้ตัวของเชสโกก็ยังสามารถทำไปได้ สิบเจ็ด ประตูนะครับจากการลงสนาม สามสิบหก เกมให้กับแอร์เบไลซิกในฤดูกาลนี้ ขณะที่วิกเตอร์โอซิเมนย้ายไปตุรกีแบบยืมตัวนะครับและตัวของโอซิเมนทำไปได้ถึง ยี่สิบหก ประตูในฤดูกาลนี้ โดยมีค่าฉีกสัญญาที่ลดลงในช่วงซัมเมอร์นี้เหลือเพียงแค่ หกสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ส่วนเป้าหมายอันดับหนึ่งของอโมริมเชื่อว่าจะเป็นวิกตอร์โยเคเลสดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีนะครับที่ตัวของโยเคเลสเคยเล่นให้กับไบรตันและโคเวนทรีในอังกฤษก่อนหน้านี้ ก่อนที่ตัวของโยเคเลสจะไปเรียกฟอร์มเก่งในโปรตุเกสกับสปอร์ติ้งนะครับและในฤดูกาลนี้ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับทำไปได้ถึง สี่สิบ ประตูในทุกรายการ ทั้งนี้กองหน้าของทีมปีศาจแดงในชุดปัจจุบันยังทำผลงานไม่ดีพอนะครับโดยที่ฮอยลุนยิงได้เพียงแค่ แปด ประตูในฤดูกาลนี้เท่านั้น ส่วนโจชัวเซิร์กซีทำไปได้ หก ประตูจากการลงสนาม สี่สิบสี่ เกม และดาวซัลโวสูงสุดของแมนยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ก็คือบรูโน่แฟร์นันด์นะครับที่ยิงไปได้ แปด ประตูในพรีเมียร์ลีกตามมาด้วยอามัดดิยัลโล หก ประตู แต่ตอนนี้ตัวของอามัดบาดเจ็บและต้องพักยาวทั้งฤดูกาลโดยแน่นอนว่ายูไนเต็ดมีแผนที่จะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาพวกเขาได้แค่แพทริกดอกูและไอเดนเฮฟเว่นมาเสริมทัพเท่านั้น สำหรับสี่รายชื่อที่มีข่าวล่าสุดส่วนตัวแอดมินมองว่าที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นวิกตอร์โยเคเลสกับวิกเตอร์โอซิเมนเท่านั้นนะครับเพราะดูแล้วในรายของเบนจามินเชสโกน่าจะไม่มีใจให้กับทีมปีศาจแดงนะครับนักเตะน่าจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าส่วนในรายของอูโกเอกิติเก้ส่วนตัวแอดมินมองว่าน่าจะแพงนะครับเพราะว่าสโมสรไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตขายกองหน้าแพงๆทั้งนั้นถ้าเอาแบบใช้งานได้ทันทีส่วนตัวแอดมินเชียร์วิกตอร์โยเคเลสมากที่สุดแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับมองยังไงกันบ้างใครที่จะเหมาะเป็นกองหน้าเบอร์เก้าคนใหม่ให้กับรูเบนอโมริมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับขึ้นราคาสามปีติดกลุ่มแฟนบอลแมนยูผิดหวังสโมสรขึ้นราคาตั๋วปีล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศขึ้นราคาตั๋วปีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับฤดูกาลหน้าและนับว่าเป็นปีที่สามติดต่อกันแล้วนะครับที่แฟนบอลต้องจ่ายแพงขึ้นโดยทางด้านสโมสรให้เหตุผลว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำสโมสรให้สโมสรมีความมั่นคงทางด้านการเงินซึ่งกลุ่มแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุว่าการขึ้นราคาครั้งนี้น้อยกว่าที่พวกเขากังวลนะครับและยังรวมไปถึงมีการตรึงราคาสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปีด้วยแต่แฟนบอลก็ยังคงไม่พอใจนะครับเพราะว่าทางด้านสโมสรเมินคำเรียกร้องของพวกเขาให้คงราคาตั๋วเดิมสำหรับทุกคนโดยนับตั้งแต่เซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มอินีออสเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมของทีมเมื่อปีที่แล้วทีมงานของเซอร์จิมพยายามที่จะปรับปรุงสถานะทางด้านการเงินของสโมสรใหม่ทั้งหมดแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างกลับทำให้แฟนบอลไม่พอใจนะครับและส่งผลให้เกิดการประท้วงโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลที่เกิดการประท้วงเกิดขึ้นที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งทางด้านโอมานเบอร์ราดา ซี อี โอ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวว่าเราได้พยายามอย่างเต็มที่ในการกำหนดราคาที่เป็นธรรมและสมเหตุสมผลและการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็มีขึ้นเพื่อชดเชยต้นทุนการดำเนินการที่เพิ่มขึ้นโอมาเบอร์ราดาได้ออกมาแถลงชี้แจงและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ สิบแปด มีนาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
If you're ready, let me know. Here we go. Let's go.